อืม
<laughs> Leon
โอ้ย
มาแล้ว ตื่น อย่าเพิ่งนอน
ไม่ได้จับจอยนานแม่ง ลำบากลำบาก เจี๊ย
ตาย
แม่งยิงไม่ทัน ไอ้เหี้ยยิงไม่ทันอีกแล้ว
โอ้ย ที เอ็นที
โอ้
ยิง กระสุนหมด
โป้งโป้ง
กระสุนหมด กระสุนหมด
ตายอนาถกำลังจะยิงเลย reload กระสุนน่ะ
เราเราตายแบบเงียบๆด้วย มันหาตายอย่างตายแบบเงียบๆอ่ะ
ก็ กูเล็งกูเล็งกดยิงแล้วนะใส่ไม่ได้ยิงนะใส่กระสุน
เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกับผมเลยตะกี้อะ
แม่ง
กระสุนหมด นี่ก็กลัวส้นตีน แล้วเซฟตรงไหนเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ไม่ไกล เออ เนี่ย เราก็มีกระสุนพอดี
มึงมึงเอาไปทำเป็นช็อตอะ
นี่เย็บผมพอดี
เนี่ย อีกแล้ว แล้วกด A
ใช
ไม่ใช่
่
กดลงไหมว่า
กูทำ ทำเป็นวิก เดินลงมา สองตัว
อ้าว
อะไรจะไปเก็บกระสุน
เออไอ้เหี้ยโดนเหมือนกัน อ้าว
เราต้องรอให้ไอ้นั่นมันลุกเองไหมพี่
ขาดขาด กูรอแล้ว เฮ้ย
เนี่ยพี่เข้าใจความรู้สึกผมยัง
ไอ้เหี้ยกูก็กูก็รอเอานิ้ววางตรงปุ่ม Z X C รอเรียบร้อยแล้วไอ้สัตว์ไม่ขึ้น R ไอ้เหี้ย
Space R พี่เวลา B Q D E อ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยมึง ไม่เหี้ยอะไรคือการที่ว่าให้กูหมุนตอนแรกวะมึงให้กูหมุนทำไมวะ ไอสัตว์
แม่งก็ยืนดูอยู่งั้นนะ
โอ้โหไอ้พ่อมึงทำนะไอสัตว์ตะกี้เนี่ย
กูโดนอะไร
คือดู วิ่งมาหาฟินวิ่งมาหาฟินวิ่งมาหาฟินไม่ใช่เดินยิง
เฮ้ย
ผมบอกให้วิ่งมาหาฟิน พี่ตากูจะไวพี่ตา
ลบ
กูต้องรีบวิ่งแล้ว เรียบร้อย แฮ่พ่อ
ตายแล้วมึงยังยิ้มได้เนาะ ตัวสไนอยู่ อุ้ยมันเข้ามาตอนไหน
ตะกี้นี้
ยิงตัวตรงกูก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยื้อตรงนั้นยื้อตรงนั้นได้กูลุกได้
ตรงไหน
ตัวโล่
วะ
ข้างมาแล้ว
โอ้โหเอาตัวนั้นผมไม่เห็น ตัวตัวนั้นผมไม่เห็น เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการให้ อีชื่อโดนปะวะนั่น
โอ้ยกูล้มแล้วแม่งยิงรถถังแม่งยิงอัดใส่
โอ้โห เชื่อพี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้เชื่อไม่เห็น อ้าวไอสัตว์แล้วอีดี นั่นน่ะด้านนั้นนะป่ะพี่ อ๋อนี่ไง Reunion with อ๋อก็คือตรงสตอกรผมจะเสร็จพอดี
ยิงยิงรถ
โอเค หน้ากากมันเปิดมาแล้วพี่ โอเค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  โอเคโอเค
ให้มันสตาร์ทได้วะ
ไม่รู้ เดี๋ยวกูขอดูฉากตายหน่อยดิ ไหน ไป ไป ลอง โอ้โห เชี่ยมันต่อยนะเลย
ปล่อยยังไงให้
ยืนบนฟุตบอลเนี่ย
มันมันพูดแบบว่า มันพูดแบบว่าตอนเด็กเราคิดได้ไงว่าแบบเราอยู่บนแล้วก็เตะไปไม่แบบไม่ไปแบบมันเตะไม่ไม่จะเด้งไปให้เรา
ฮะโอ้โห
เล่นกันไหนวะ
เฮ้ยคลิกซ้ายผมก็บอกอยู่ว่าคลิกซ้าย เหี้ย
แม่งมันให้ไอไอไอบอทอะไอบอทมันยืนยันไม่ได้แม่งเป็นเหี้ยหรือแม่ง
ไม่ทัน
แป๊บนึงนะกูขอดูก่อนกูจะได้กดโหลดก่อน เดี๋ยววะ อ๋อ ถอยไป ถอยไป มันกระสุนหมด โอ๊ย หลังมา
ไม่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรก่อน
มันให้เราหมุน แต่ กูจะเบิ่มตรงนี้
ทุกสิ่งสมบูรณ์แบบเข้าใจปะ ความน่ากลัวแบบ อืม
โน ความน่ากลัวโน
ความน่า เรียบร้อยกับตันโดนขยุ่ม ไม่มีเสียงกรีดร้องโอ้แม่งหันแบบ
กูลืมดู
ไอ้
กูมัวแต่เล่นกูลืมดู
ไม่ไม่ ไม่ไม่เว้ยพี่ไอ้ไอ้เหี้ยแม่งบังคับคน ทัน ฮ่า ยังไม่ให้เราแบบรีบยิง พี่โดนจับเหรอ
ก็อ่าโดนตายเลย
ใช่พี่ ถ้าถ้าโดนจับหรือโดนอะไรก็ตามบางอย่างอะมันมันวันช็อต โอ้ยเฮียไม่ทัน แม่งกระสุนปืนมันน้อยอะ ไม่ใช่เพราะแสงอ่ะพี่
มันจะมีอยู่บะมันจะมีอยู่รอบหนึ่งมั้งที่จุดไฟฟ้ามันจะไปรวมจุดเดียว
ได้โปรดรอรอเฮียอะไรกูจะตายเลยเนี่ย
ต้องให้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วมึงเอ้าเอ้าโอ้มึงขึ้นมุมสูงทำไมวะ ตาย กูว่าแล้ว
แต่วะ
ข้างบนข้างบนช่างแม่งเหอะ ไอ้เชี่ยลูกอันเบิร์ดมึงโดนยิงแล้วมึงล้มแบบ มึงล้มแบบมึงจะ นั่นแหละ
เดี๋ยว
เรียบร้อย คอมโบ
ไอ้เฮียนี่ที่กูเตะมันปลิวไปตอนแรกดีกว่า
ก็มันไม่ตายไงพี่มันอึดมันอึดกว่าเดิม อย่างอย่างเราเล่น normal มันยังมีกระสุนให้เราเก็บเยอะกว่าไง ไม่ละ
เฮ้ยปล่อยไอ้เหี้ย ปล่อย
ไม่ทัน reload ไม่ทัน โหไม่คิดสภาพ
ภาพเกมหมด
ไม่ไม่ไม่อยาก กูไม่ทัน พี่กดพี่น่าจะกด R แล้วผมกด A
ไม่ไม่กู
เป็นคืออะไรวะ
เฮ้ยมีรถให้ขับชัวร์
ก็นั่นแหละ อืม
วาย
อ๋อไม่ ขับยังไงวะ
ไอ้มึงไม่ได้กดคันเร่งหรือไงเว้ย
ไอ้ใช่ไงมันบอกให้เราซ่อน วันช็อตด้วย โอ้โหตายนานด้วย ตายนานด้วย
มันวิ่งผ่านมึงเหรอ
ก็ผมซ่อนแล้วผมบอกพี่อยู่ให้ซ่อน ไอ้เหี้ยก็ผิดก็ผิด อ๋อ โอเคโอเคโอเค หนึ่งจุดหนึ่งจุดเราซ่อนได้สามรอบ โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งดักหน้า มันมีบันไดมันมีบันไดขึ้นแต่ผมไม่รู้ว่าขึ้นไปไหนนะมีบันไดขึ้น กูวิ่งแล้วไอ้สัตว์ วิ่งมานี่วิ่งนี่ขึ้นนี่วิ่งขึ้นบน วิ่งขึ้นบนเปิดนี่เปิดประตูกด บี ดันประตูเข้าฟึบ รอพี่มา
เออเอ้าไอ้เหี้ย
ผมบอก
กูก็ดูจอมึงสักวันเลยไอ้สัส
ไม่ไม่พี่ไม่เห็นเหรอว่าผมโดนไปแล้วอะ ฟุบบี กูไปรอตรงนี้ กูรอตรงนี้
โคตรใกล้อ่ะ
โอ้ไม่ได้ว่ะโอเคโอเค เรารักไก่ไม่ได้
ไปคือไปพร้อมกัน
ใช่ เราวิ่งไปเลยแม่ ลองดู
ปากเสียงเลยน้อง
เอ้าเชี่ยทำไมพี่กูตายเฉยเลยวะ
กูกดสไลด์ก่อน
แต่เมานานเลยเหรอ รอดูหน่อยคือต่อ ดังยัง
ผมอันนี้อันนี้ผมไม่ได้กด
แต่ดังวะ
เชียร์ย่าง
แล้วงานเกม
ไอ้เชี่ยเอ้ยเอาไงให้ทันวะ อุ้ยเชี่ยโทรศัพท์ร่วง อุ้ยเชี่ยไหนกูหลุดไหมเนี่ย
งานเกมมีหลอกให้เล่นไหม
ไม่รู้
เชี่ยพี่แม่งยากว่ะ
กดค้างอ่ะกดแค่นั้นแหละกดค้างปุ๊บพอก้ม
มัน
เอ้ยกูตื่นกูตื่นกูตื่น
ปุ๊บกดอีกรอบให้มันพุ่ง
เบิดเวลา แล้วพี่ก็
นี่ไงระเบิดเวลาอ่า
<laughs>
ปักอยู่
อันนี้กูโดน เห็นปะ มันจะวิ่งมาหาผมต่อถ้าเกิดผมไม่เดิน
ดัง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 เออไอ้เหี้ย
ชิบเกลียด chapter stealth อะ วิ่งไปชนแม่งก็
เกิดฉลาดนี่
วิ่งไปหาพี่
มึงเดินอ้อมมาเลย
ฝั่งก็มีอยู่ใช่ไหม
มันไม่เหยียบ
ไม่กูกด กู กูไม่ได้กดตะโขบแต่กูกดเลย ไอ้ มันไม่โดนได้ไงวะ
มันโดนแล้วแต่มันไม่สตัน เอาเชี่ยกูโดนกูได้ไงวะ
เดินออกปุ๊บมันเดินเบี่ยงไปเลย
ห้ามห้ามผมต้องห้ามกด
ไอ้เหี้ยไม่งไอ้ควายบล็อกได้ไอ้สัตว์
เราใช้ปืนซัดมันได้ปะวะ เรากิ้ง เรียบร้อย
ซ้ายบนขวาบนบน ข้างหน้ารถถังไม่ใช่
กูว่าแล้ว
กูตายเพราะมึงห้อง
ตะกี้เนี่ย แล้วทำไมพี่ไม่ลองกด Eagle Mode ดูอ่ะ ผมก็ขี้ อืม
แล้วกูต้องไปเริ่มเล่นใหม่อะ สีหน้ากูคือเอือมละอา
ในคอมไง
ไม่ตอนนั้นกูเล่นในมือถือไง
ไม่ทันนี่
ยังไงเล่นใหม่ในคอมแล้วแฮร์รี่ก็รถชน
ไม่ผมมันต้องกด A แต่ผมไม่รู้ว่าพี่ตั้มต้องกดอะไร กูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปตรงนั้น
บอม
ต้องเลี้ยว แม่งเอ้ย โอ้ยเหี้ยไม่โคตรไกล
อุ้ยบังจอไว้
พอแม่งพอพอแม่งใช้ชีวิตแบบไม่มีกระสุนแม่งไม่ดิไม่มียาแม่งโคตรยากเลย เอ้า กูโดนอะไรอ่ะ
โอ้มั่ง เออเองต้องไปห้องนั้นถูกแล้ว
ใช่เหรอ
อืมเดี๋ยวมึงต้องรอให้มันอีกอันมา
ห่วย มันต้องขึ้น
Whatever the hell gets in my way.
ห่วย
And the virus always seems to make a cameo.
Hmm. I like your answer. Identity verification complete.
โอ้ย
Simmons is waiting for you. I'm looking forward to seeing how this unfolds.
เร็วกว่านี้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 เออ
You got that's over.
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย
Weren't. So I might reconsider.
Perfect answer. Now, the final question. Are you ready?
Hull collapse at twenty-five hundred feet imminent. Evacuate immediately.
I like your answer.
โอ
Identity verification complete.
้
Simmons is waiting for you. I'm looking forward to seeing how this unfolds.
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไอ้สักจะเอาไอ้เหี้ย โอ้อย่างงี้เข้าทาง ไอ้เหี้ย กวนตีแม่งจอยหลุด ไม่ทัน ตะกี้นี้เหี้ยเกินนะครับตะกี้นี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยอ้วนแม่งบังกู ไอ้เหี้ยกูโดนเกียร์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยอ้วนเกียร์ไอ้สัตว์เอ้ย มันพ่อมึงสอยเขาช่องแคบไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ โอ้ยเชี่ยไม่ทัน ตายจะดีกว่าเออ ตายดีกว่าไอ้เหี้ยแม่ง เชี่ยเกิน ที่มันก็ไม่ได้แย่นะแต่ เสี่ยงดวงที่เหี้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย เนี่ยผมแม่งเกลียดตรงนี้แหละแม่งซอมบี้อ่ะ เพราะว่ามันมันมันได้แคนมันมันไม่ได้ cancel animation เว้ยเข้าใจปะ
I didn't come halfway around the planet to play games.
ที่จะ อย่างนี้ไอ้เหี้ย เอ้ย ไม่ทัน บอกไม่ทันเหี้ยคือ ada มันสามารถยิงอ้อมได้ ถ้าเราทัน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราควรจะทำเป็นอย่างแรกอย่างแรก ใช่ไหมทัน อืม ไอ้เหี้ยไม่กดไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตะกี้นี้ตะกี้นี้ก้มมาจะอ่านแชทไง ชนรอบแรก ไม่ทัน มัน X และ A แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แต่เกมนะ บางทีเกมมันกวนตีนก็มี ชิบหายละ ชิบหายละ ไม่พอ เอาเลย ไม่ทัน ไม่ทัน เมื่อกี้เนี่ยไม่ทัน คือติดระเบิด ไม่ทัน โอ้ยเฮียเอ้ยเนี่ย มันชอบชอบเป็นอย่างเงี้ย พอดีขนาดนั้น เสียบเช็คสแกน ดูเนื้อเรื่อง
Another failure. Bring me another subject.
อื ม another subject
Why do you think we had this lab built here in the first place? Just go outside. There's thousands of subjects to choose from. Tell Simmons that we're busy. I'm on the verge of solving this.
อืม
Are you refusing my orders?
เดี๋ยวกูเช็คหน้าจอก่อน หน้าจอ ลั่น
You're the one who chose me as a test subject, aren't you?
No. No, it was Simmons. He, he forced me to. Please, don't do this!
Believe it or not,
แต่ที่ แต่สิ่งที่รู้คือแน่ๆคือจบแล้ว
I said the exact same thing. Finally done it. This will be my greatest work yet.
โอเค ไป ในที่สุดเราจะได้ถึงจุดจบ จุดจบที่กูใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่า มันจะต้องจบ และในที่สุดมันจะจบแล้ว นี่ไงห้องทดลองของซิมอนส์ หนึ่งวินาทีแห่งชัยชนะไอ้เหี้ย
We're beyond sympathy at this point.
กูฝ่าฟันคนเดียวจบได้อย่างน้อย
We're beyond humanity.
จบแล้ว อย่าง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 นี้ต้องใส่พีสเปกเตอร์เข้าไป
A job, huh? Sure. My schedule just cleared.
มันจบลงแล้ว เราข้ามไปดีกว่า